สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน classdojo นะครับเลือกสถานะนักเรียนก่อน จากนั้นก็กรอกโค้ดนะครับ ซึ่งครูจะให้โค้ดไปในไลน์กลุ่มห้องเรานะครับ พิมพ์โค้ดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำให้เราสามารถเข้าสู่ชั้นเรียนของเราได้นะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บนักเรียนก็เลื่อนหาชื่อของเราก่อนเลยว่าชื่อเลขที่เราอยู่ตรงไหนนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะนำเข้าสู่หน้านี้นะครับ นักเรียนจะเจอไข่ของเรานะครับ อันนี้คือไข่ monster ของเรา นักเรียนเอามือไปกดไข่นะครับ2-3ครั้งนะครับ จนกว่าไข่จะแตกจนหมดนะครับ สุดท้ายเราก็ได้ monster ของเราออกมา ทีนี้ monster ของเราสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ด้วย นักเรียนกดปุ่มข้างล่างนะครับ เปลี่ยนสีรูปร่าง ตา ปากนะครับ เปลี่ยนได้หมดเลย มาดูรูปร่างก่อน อยากไปได้รูปร่างไหนก็กดเข้าไปนะครับ เปลี่ยนดูตามใจชอบเลย มาดูซิว่าอยากได้สีอะไร monster สีเขียว สีเขียวอ่อน หรือว่าอยากเปลี่ยนดวงตาเป็นตาแบบ2ดวงตา หรือว่าแบบ1ดวงตาก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เปลี่ยนปากซิว่าอยากได้ปากแบบไหนนะครับ เรียบร้อยมีลวดลายไหม เรียบร้อยครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนักเรียนก็กดปุ่มบันทึกด้านบนนะครับ เพื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของ monster ของเรานะครับ ทุกครั้งก็ต้องบันทึกด้วย เป็นว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ